รายงาน เลือกเมนูรายงานจากนั้นเลือกเมนูพัสดุจัดส่ง พัสดุจัดส่งสามารถเลือกจากช่วงเวลา ชื่อขนส่ง หรือข้อมูลพัสดุ เพื่อค้นหารายงานพัสดุ นอกจากนี้ยังสามารถกดดาวน์โหลดรายงานและยังดูรายละเอียดข้อมูลพัสดุ ตัวอย่างรายละเอียดข้อมูลพัสดุ รายงานพัสดุ drop off เลือกเมนูรายงานจากนั้นเลือกเมนูขนส่งพัสดุ drop off พัสดุ drop สามารถเลือกจากช่วงเวลา ชื่อขนส่ง หรือข้อมูลพัสดุ เพื่อค้นหารายงานพัสดุ นอกจากนี้ยังสามารถกดดาวน์โหลดรายงานและยังดูรายละเอียดข้อมูลพัสดุ ตัวอย่างรายละเอียดข้อมูลพัสดุ drop off รายงานสินค้า เลือกเมนูรายงานจากนั้นเลือกรายงานสินค้า รายงานสินค้าสามารถเลือกจากช่วงเวลา หรือข้อมูลสินค้า เพื่อค้นหารายงานสินค้า ยอดเงินเหลือ ให้เลือกไปที่เมนูรายงานจากนั้นเลือกเมนูยอดเงินเหลือ สามารถตรวจสอบยอดเงินด้วยการเลือกดูตามช่วงเวลาสถานะต่างๆ หรือดาวน์โหลดรายงาน